เชิญครับออกมาทุกคนนะครับจอดรอจากคอยนะครับเชิญที่อาคารลานจอด แจ้งผู้โดยสารนะครับออกมาแล้วให้ขับรถ
ได้รูปบ้างอะได้รูปบ้าง
เชิญครับรถออกมานะครับตั้งแต่โก้ครับ
ใคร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 จะเข้าไปถ่าย
ตรงนี้ถ่าย ขวาง ถ่ายขวางเร็วขวางพิธีกร
หนึ่งสอง นะ
เดี๋ยวคุณสั่น สั่น สั่นสั่น
โทรศัพท์กิ๊บ
เดี๋ยวสั่นให้
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ถูกไหม เฮ้ย ทีนี้ เจอกันบ่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อนะ
เบื่อยาก
อีกสามรอบแล้ว
วันนี้สามรอบ
สามรอบแล้ว ไวมาก
รอนานมากเลยนะ
พี่กุ้ง
ข้างในเย็นเย็นแอร์เย็นมาก
นะ บอกสนามบินขับแอร์หรอ
เดี๋ยว ขอถ่ายเลยไหมคะ
เอา
เลย เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
พี่ลิ
พี่ลิส ถ่ายถ่ายคู่ได้ปะ
อุ้ย
ถ่ายรูปคู่ไปแล้วว่างๆอ่ะ
ขอถ่ายด้วย
มันเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวใช่ไหม แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
โอ้ยไม่โต
รู้สั่นเหงื่อออกด้วย พี่ลิสครับ หนึ่งสองสาม
นี่
เจอกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดีๆนะ
จ้าบ๊ายบาย
บอลเยอะๆนะ